มื้อนี้สิไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง บ่อนไปหาหน่อไม้เฮา โอ้ ธรรมชาติอันเดียวกับบ้านบ่าวตุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้อยู่ในกรุงเทพฯ เด้อพี่น้อง อยู่ในกรุงเทพฯ แต่สิไปหาหน่อไม้เนาะ ปั่นจักรยานมา นี่บ่อนสิไปหาหน่อไม้เฮา อยู่บ่อนพุ้นก็สวนหน่อไม้ แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นว่าให้เอาเด้อ เอาเด้อ มาเจอหลายเทื่อเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่หวง เขาก็มาหากันหลายเนาะวันอาทิตย์ เพราะว่าเป็นวันหยุด ฝนคือสิตกนี่พี่น้องเอ้ย เลิกงานมาบ่าย 3 เลิกงานมาบ่าย 3 มาหาหน่อไม้ มากับไอ้เพชรเนาะ ไอ้เพชร เพราะว่าไปนำกันตลอด ไปหาปลาก็มานำกัน มาหาหน่อไม้ก็มานำกันพี่น้อง นี่ธรรมชาติเขาสวยงาม อันเดียวคือบ้านบ่าวตุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พู้นธรรมชาติ มีแต่ป่า แบบบ้านบ่าวตุ้ยก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มีแต่ป่า นี่เนาะ บ่อนเฮาสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่ หั้นเนาะพี่น้อง หั้นก็เป็นบ่อนเฮาสิไปหาหน่อไม้ เพราะว่าเคยมาหลายเทื่อแล้วบ่อนนี้ เคยมาหลายเทื่อแล้ว ถ่ายธรรมชาติก่อนเนาะพี่น้อง ธรรมชาติบ่อนป่าหน่อไม้มันก็มีหลายกออยู่ สี่ห้ากอ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ หน่อไม้ขม ต้มนานๆ เนาะ ต้มนานๆ นี่ก็ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝนคือสิตกนี่เว้ยมื้อนี้ ฝนก็คือสิตก บ่อนไปหาหน่อไม้เฮา เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ในข้างในเด้อพี่น้อง ไปพ้อกันในป่าหน่อไม้ พอไปฮอดพุ้นเนี่ยมันก็สิฮก บางทีก็สิบ่ได้ถ่ายจนเบิดดอกเนาะพี่น้อง ก็สิถ่ายเป็นบางช่วงเนาะ เพราะว่ามันฮกหลาย มันฮก มื้อนี้น้ำก็หลายเนาะ กับสิถ่ายตอนว่าได้หลายปานใดเนาะ ฝนก็สิตก ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย ไปเจอกันในป่าหน่อไม้พุ้นคือเก่าพุ้นแหละ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สิไปหาหน่อไม้พี่น้อง ไปหาหน่อไม้ สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ไปปะ ว่าสิไล่อยู่บ่ ไปหานำกันพี่น้อง ไป เข้าสวนหน่อไม้ก่อน มากับอ้ายเพชรเนาะพี่น้อง มาสองคน นี่นะพี่น้อง ป่าหน่อไม้ บ่ฮู้ว่าสิมีอยู่บ่มื้อนี้ ไป ย่างไปก่อนนะ โอ้ นี่พุ้น สูงว่ะ โอ้ ฮก ฮก ทางไป มีอยู่บ่
บ่ ยังบ่เห็นเลย
นี่ อุ้ย หน่อใหญ่ซะนี่
เออ กำลังโผล่เลย
โอ้
เขียวเลย เอา ตัดนำเจ้าจังคือ เอา
โอ้ หน่อใหญ่เลย โอ้ มี
เด่นเนาะ นี่ก็มี
มีตัวนี้อีกแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย นี่หน่อใหญ่ซะ เห็นบ่นี่ นี่
โอ้ มันเทิงนอนมันเสีย
โอ้ ฮก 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 โอ้ ออกแล้วเว้ย เอาง่ายๆ ไปแล้วหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่เลย โอ้ โอ้ย ตัวนี้อยู่สูงว่ะ ไม่จะเอาหลายว่ะ โอ้ ได้แกงหนึ่งเด้อ ได้หม้อหนึ่งเลยได้นี่ พุ้น กอเดียว ได้กอเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ กอเดียวนี่ก็ได้หลายเติบ อุ้ย นี่กำลังขึ้นมานี่ เอาง่ายๆ เลยนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหาต่อไปอีก พุ้น ยังอยู่ข้างในพุ้นก็มีหลายพุ้น มันข้างในพุ้นเนาะ ไปหากอใหม่ก่อน ตอนนี้เฮาก็มาเลยเนาะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปเลิกงานแล้วไปหาหน่อไม้ กำลังมาฮอด ก็ได้หน่อไม้ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ นี่ก็ใบขี้เหล็ก นี่ก็หน่อไม้ ใบขี้เหล็กเฮาสิแกงคือกันเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิแกงมื้อใด นี่ก็ได้หน่อไม้หลายเนาะ ไปสองคนก็ไอ้เพชรเนาะ นี่เพิ่นก็สุมไฟแหละพี่น้อง เพิ่นก็สุมไฟแล้วสิต้มหน่อไม้เนาะ เสียงจักรก็ดังแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวตุ้ยก็เลยมาพากย์เสียงใส่เอาเนาะ เพราะว่าเสียงจักรมันดัง นี่ก็หมากเม่าเด้อพี่น้อง หมากเม่า แต่ว่าอยู่ไทยเนาะ อยู่กรุงเทพฯเพิ่นเอิ้นหยังบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าหมากเม่าเนาะ ที่บ่าวตุ้ยเคยเห็นอยู่บ้าน แล้วก็เคยกินเนาะ กินก็ได้เนาะ มันส้มเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาตำหรือว่ากินกับเกลือเนาะ กินกับแจ่วก็แซ่บ ไปหาหน่อไม้มื้อนี้ก็ฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดเลย ตอนออกมาก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี